นี่เอาไข่มาให้ชม นี่ไข่เยิ้มๆอยู่ในก๋วยเตี๋ยว อันนี้ก็คือก๋วยเตี๋ยวต้มยำไข่เยิ้ม <laughs> สั่งมาจากทางแกร็บนะคะ ของสาขาชลบุรีค่ะ นี่หน้าตาก็ประมาณนี้นะคะ นี่มาดูว่าข้างในหนึ่งชามมีอะไรบ้าง ก็จะมีเป็นถั่วงอก ไข่ต้ม หมูเด้ง ลูกชิ้นหมู นี่ให้มาหลายลูกเลย อะไรอีก นี่คือลูกชิ้นลักบี้ ลูกชิ้นปลา เดี๋ยวมาดูไข่กันนะคะ ว่าเยิ้มสมกับชื่อของร้าน ชื่อเมนูเขาไหม นี่เลย เยิ้มไหมคะ ดูความเยิ้มน่ากินน่าทานไหมคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ นี่ตั้งกล้องก่อน หามุม หามุมกันนิดนึง ก็ชมก๋วยเตี๋ยวทานก๋วยเตี๋ยวไปด้วยกันนะคะ นี่เริ่มจากซดน้ำซุป น้ำซุปต้มยำเขาเข้มข้นมากเลยค่ะ วันนี้สั่งมาเป็นเส้นเล็ก นี่ชิมลูกชิ้นหมู นุ่มๆเด้งๆ เครื่องปรุงไม่ต้องใช้เลยค่ะ นี่ลืมชิมแล้ว ลืมว่ามีเกี๊ยวมาด้วย เป็นเกี๊ยวกรอบๆ นี่ตามด้วยลูกชิ้นลักบี้ ก็เพลินๆกินก๋วยเตี๋ยวด้วยกันนะคะ อันนี้เป็นไข่ นี่ค่ะ ข้างในเยิ้มๆ เข้าปากเข้าไปไข่เยิ้มๆเป็นครีมมี่เลยค่ะ ตามด้วยเกี๊ยว นี่ หมูเด้งก็เด้งหนุบหนับเลยค่ะ อร่อย นี่ สั่งมาเป็นเส้นเล็กค่ะ ชลบุรีใครอยู่ชลบุรีก็สามารถสั่งมาทานได้นะคะ ชามนี้ก็อยู่ที่ราคา 79 บาทค่ะ สั่งแกร็บมาส่งที่บ้านนะคะ อากาศร้อนๆก็ไม่ต้องออกไป สั่งมานั่งกินนั่งทานที่บ้านได้เลย ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ